แจมครับ น้อง อืม อืม ไงลูก อืม พูดอะไร เออ นี่ใครเนี่ย เออ คิดถึงป๊าเปล่าลูก คิดถึงป๊าไหม ฮะ คิดถึงอ่ะ เมื่อวานป๊าไม่ได้มาหาคิดถึงไหม โอ้คิดถึงมากเลยเหรอ เออ เอาไว้ไปเที่ยวเนาะ เอาไว้ไปเที่ยวที่ทำงานแม่ไหมลูก ไปไหมครับ อืม ไปไหม ไปปะ อ้า ไปไหมครับลูก อืม ไป อ๋อไปเนาะ เดี๋ยวหนูโตอีกหน่อยก่อนแล้วค่อยไป ไปหา ไปหาพี่เฮอ พี่อาเทนะ พี่เพอแล้วก็ พี่พี่ดีดด้วย แล้วก็มีน้องน้องจีอาด้วย เนาะ เออ นะ อืม มองอะไรอ่ะ มองอะไรครับ หนู อืม